ย้อนรอยกลับไปดูเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาตลาดหุ้นไทยก็ติดลบไป 7 จุดกว่าๆลงมาอยู่ที่ 1,119 จุดนะฮะ
ครับ อืม
มูลค่าการซื้อขายถือว่าบางเฉียบนะไม่ถึง
อือฮึ
28,000 ล้าน
ครับ
ก็แน่นอนนะครับว่าในส่วนของการซื้อขายวันศุกร์เนี่ยนักลงทุนคงจะชะลอดูสถานการณ์นะครับเป็นลักษณะ wait and see
อา
ต่อความคืบหน้าด้านการเจรจาภาษี
ครับ
ของทีมไทยแลนด์กับทางการสหรัฐ ซึ่งเราก็ได้จั่วหัวไว้แล้วนะ เพราะเนื่องจากการเจรจาเนี่ย
ครับ
มันมีผล สรุปในเบื้องต้นออกมาแล้ว
อืม
ว่าเราไม่ได้อะไรติดมือกลับมานะแล้วก็จั่วหัวว่าทีมเศรษฐกิจเพื่อไทยเนี่ยบอท่าจริงๆนะ
อาใช่ อา ครับ
บอท่าคือหมดสภาพ
อืมหมดสภาพกลับมาเลยนะครับ
ไม่รู้จะไปต่อกรไม่รู้จะไปตอบโต้ ไม่รู้จะไป
อือฮึ
ยื่นเงื่อนไขแลกเปลี่ยนอะไรกันอย่างไรซ้ำร้ายเนี่ยสหรัฐเขายังสำทับมาเรื่องของการระงับการส่งออกชิปขั้นสูง
อือฮึ อืม
มายังประเทศไทยด้วย
อา
โอเค ทั้งหมดทั้งมวลตรงนี้จะมีผลต่อตลาดหุ้นเช่นไร เดี๋ยวไปกันที่คุณพงศ์ภัทร สิริพิพัฒน์นักกลยุทธ์การลงทุนจาก Research Department ของ InnovestX นะครับ สวัสดีครับคุณพงศ์ภัทรครับ
สวัสดีครับผมคุณสุภชัยคุณบุรภาครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ครับก็ตามที่โปรยหัวไปเมื่อสักครู่ดูแนวโน้มตลาดหุ้นเช้านี้ก่อนเลย มันจะตอบรับกับสถานการณ์ โดยเฉพาะเรื่องของการเจรจาภาษีกับสหรัฐเช่นไร
ครับก็ภาพโดยรวมเนี่ยก็คง เป็นลักษณะของการตอบสนองเชิงลบก่อนต่อจากวันศุกร์นะครับเพราะว่าเราเนี่ยไม่ได้ดีลมานะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยประเด็นเรื่องดีลเนี่ยก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างละเอียดอ่อนคือ เข้าใจว่าหลังจากที่มีดีลกับเวียดนามไปแล้วเนี่ยโดนภาษี 20% กับ 0% เข้าไปเนี่ย
อือฮึ
ก็ มันจะแบ่งแยกผลกระทบเนี่ยค่อนข้างชัดเจนคือเราก็ต้องดูทั้งฝั่ง ผู้นำเข้ากับผู้ส่งออกด้วย
อือฮึ
นะครับ เพราะว่าในส่วนของเข้าใจว่าตัวดีลเนี่ยที่อาจจะยังไม่ดันเนี่ยส่วนหนึ่งอาจจะเป็นผลมาจากในเรื่องของการที่สหรัฐเนี่ยต้องการให้เรา ไม่เก็บภาษีหรือยกเว้นภาษี สำหรับการสินค้าส่งออกของสหรัฐเนี่ยมายังไทย เพราะฉะนั้นในประเด็นนี้เนี่ย มันอาจจะส่งผลกระทบต่อ อุตสาหกรรม สินค้าเกษตรแล้วก็ยานยนต์ชิ้นส่วนต่างๆเนี่ยค่อนข้างมากนะครับเพราะว่า ในส่วนของตัวสินค้าเกษตรของเราเนี่ยก็มี การเก็บกระแพงภาษีอยู่นะครับในขณะที่ตัว พวกสินค้าชิ้นส่วนยานยนต์เนี่ยก็มีกำแพงภาษีอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องแบ่งเป็นสองทั้งก็ต้องมองทั้งในส่วนของตัว ผลกระทบจาก ตัว การปกป้องสินค้าตัวอุตสาหกรรมในประเทศกับเรื่องของตัว อุตสาหกรรมการส่งออกของประเทศไทยครับผม
ก็คือเอาง่ายๆนั่นแหละก็คือสหรัฐใช้เวียดนามเป็นบรรทัดฐานในการเจรจากับคู่ค้ารายอื่น ถูกไหม
ถูกครับก็คือเขาพยายามจะบี้ให้เห็นละว่าประเทศที่ตกลงได้เนี่ย
อือฮึ อือฮึ
เขาอยากได้แบบไหนบ้าง
อืม
ก็คือภาษี ระดับ 0% กับ 20% ครับผม
คือต้องบอกขนาดเวียดนามยอมขนาดนี้
อือฮึ
ภาษี reciprocal tariff ยังตั้ง 20% เลยนะถูกไหม
ถูกครับก
ต้องย็อมขนาดนี้เลยนะ
คือขนาดยอมให้นำเข้ามาโดยที่ไม่เสียภาษีเลยแล้วก็อาจ จะส่งผลกระทบต่ออุตสาหกรรมของเขาเนี่ยก็ยังโดนไป 20% แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเราต้องติดตามดูว่าคือเวียดนามเนี่ยเขามาจากฐานภาษีวันที่2เนี่ยคือ 46 ของเราเนี่ยโดนไป
ครับ อืม
36 คราวนี้เนี่ย มันจะเป็นถ้าในแง่ของความสามารถในการแข่งขันอันนี้ในแง่ของตัวผู้ส่งออกก่อนนะครับก็คือต้องดูเลยว่า เราเนี่ยถ้าเทียบเฉพาะกับเวียดนามซึ่งรู้ไปชัดเจนประเทศเดียวในแถบภูมิภาคนี้นะก็ต้องดูว่าเราจะสูงกว่าหรือต่ำกว่า 20% ถ้า
อืม
อืม
ต่ำกว่า 20% เนี่ยก็ยัง มีความสามารถในการแข่งขันเนี่ยได้อยู่นะครับแต่ถ้าสูงกว่า 20% เนี่ยนี้ก็จะเป็นความเสี่ยงของตัว สินค้าส่งออกของเราครับผม
อ่ะทีนี้ผมถามอย่างนี้แล้วกันเอาอาจจะต้องวางสมมติฐานกันสักนิดหนึ่งเพราะว่าถ้าไม่กำหนดสมมติฐานเนี่ยเราอาจจะยังไม่เห็นภาพความเป็นไปของตลาดหุ้นในวันนี้ว่าจะซึมซับตอบรับอย่างไรโอเคบนสมมติฐานนะอันนี้เราสมมุติเอง กรณีที่ไทยไม่ได้ภาษีต่ำกว่าเวียดนามแล้วมีแนวโน้มว่าจะสูงกว่าด้วยเพราะมันแทบจะเป็นไปไม่ได้ถ้าเกิดเราจะเปิดให้สหรัฐมาขายสินค้าทางการเกษตรแข่งกับเรามันมีเงื่อนไขบางอย่างอยู่ฉะนั้นบนสมมติฐานว่า ภาษีเราสูงกว่าเวียดนาม ตลาดหุ้นวันนี้ตอบรับอย่างไรแล้วก็หลังจากนี้เนี่ยมันจะต้องมีการปรับประมาณการนะฮะหรือกำหนดทิศทาง ของตลาดหุ้นไว้เช่นไร
คือจริงๆเนี่ยเราทำเป็น scenario ไว้อยู่3 scenario อยู่แล้วนะครับคือ
ครับ
worst case เนี่ยมีความน่าจะเป็น 30% นะครับ range ภาษีเนี่ย
worst case
ครับ range ภาษีเนี่ยอยู่ประมาณ 25-36% นะครับในกรณีนี้เนี่ยจะทำให้
อืม
GDP ของเราเนี่ย หดตัวไปนะครับอยู่ประมาณ -1.1 ถึงบวก 0.5 นะครับอันนี้คือเป็นกรณีที่ตั้งแต่
อืม
25% ขึ้นไปจนถึง 36 แหละอันนี้ถือเป็นกรณีโหด
ครับ
นะครับอันนี้ก็มีโอกาสที่ตัวระดับ index เนี่ยอาจจะมีช่วง ต่ำกว่า 1,000 นะครับอันนี้กรณีที่
อืม
ตัวภาษีส่งออกเนี่ยสูงกว่า 25 นะฮะ
ครับ
แต่กรณีที่เป็น base case ของเราเนี่ยคือความน่าจะเป็นประมาณ 60% เนี่ย เราคิดว่า อัตราภาษีที่เราเผชิญเนี่ยน่าจะอยู่ใน range 15-20%
อืม
ในกรณีนี้เนี่ยเราประเมินว่า GDP เนี่ยจะโตสัก 1.1 ถึง 1.4
อืม
ครับแล้วก็ระดับ Index เนี่ย ถ้าเราใช้ PE ที่ 12-14 เท่านะครับ range เนี่ยมันน่าจะอยู่ประมาณ 1,032 ถึง 1,175
อือฮึ
อันนี้คือกรณีที่ 15-20% นะฮะ
ครับ
ก็คือน่าจะอยู่ใน range นี้เพราะว่าเราประเมิน EPS เนี่ยของกรณีที่ ถ้าภาษีเราโดน 15% เนี่ย EPS เราประเมินไว้ที่ 86 บาท
อือฮึ
แต่ถ้าเราโดน 20% เนี่ย เราประเมินไว้ที่ 84 บาท เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราดูกรอบการแกว่งตัวใช้ PE ที่ 12-14 เท่าเนี่ยมันก็จะอยู่ในกรอบข้างต้นก็คือ 1,032 ถึง 1,175 ครับ
อืม
อืม
แล้วก็ กรณีสุดท้ายคือกรณีที่ดีที่สุด
อือฮึ
นะครับก็คือโดนแค่ 10% คือโดนแค่ Universal นะครับก่อนหน้านี้ Universal เนี่ย 10% ทุกประเทศอยู่แล้ว
ครับ
ครับ
นะครับ กรณีนี้เนี่ยเป็น best case คือกรณีที่ดีที่สุดแต่เราคิดว่าความน่าจะเป็นเนี่ยหลังจากที่เวียดนามโดนไป 20-0 เนี่ย
อือฮึ
เราคิดว่าจะมีความน่าจะเป็นเหลือเพียงแค่ 10% เท่านั้น
อืม
นะครับซึ่งในกรณีนี้เนี่ย
ครับ
เราคาดว่า GDP เนี่ยจะโตสักประมาณ 1.7%
อืม
แล้วก็ตัว EPS ของตลาดเนี่ยจะอยู่ที่ 88 บาท
อือฮึ
นะฮะ range ของ SET เนี่ยถ้าแกว่งในกรอบ 12-14 เท่าเนี่ยจะอยู่ที่ 1,057 ถึง 1,233
อืม ครับ
อืม
แต่เราก็ให้น้ำหนักว่าน่าจะอยู่ในกรอบ
โอเค
15-20% นะครับคืออัตราภาษีที่เราโดนเพราะว่าถ้าเราดูเนี่ย
อือฮึ
คือเวียดนามเนี่ยเป็นประเทศที่ส่งออกไปสหรัฐสูงแล้วก็เกินดุลสูงนะครับเราเนี่ยยังไม่ถึงขั้นนั้น
อืม
นะฮะแล้วก็ เวียดนามเนี่ยโดนไป 20 เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราดูในแง่ของการขาดดุลการค้าระหว่างสหรัฐกับเวียดนามเนี่ย ที่สูงมากนะครับเราเนี่ยต่ำกว่านั้นโอกาสที่จะต่ำกว่า 20% เนี่ยก็ยังมีนะครับ ก็เป็นปัจจัยที่อาจจะต้อง ติดตามกันต่อว่า
อือฮึ
สุดท้ายเนี่ยเราจะโดนเท่าไหร่นะครับแต่อย่างที่บอกว่าถ้า range เนี่ยที่เราคิดว่าเป็นไปได้เนี่ยน่าจะอยู่ 15-20% ครับผม
ครับครับทีนี้โอเคเรียนถามเพิ่มเติมนิดหนึ่งกรณี base case ก็คือกรณีฐานที่ว่ามีความน่าจะเป็น 60%ที่เราจะโดนภาษี 15-20%เนี่ย15-20 ตรงนี้บวกรวมกับภาษีพื้นฐาน 10%แล้วหรือยังหรือคนละส่วนกัน
บวกรวมแล้วครับ
อ๋อโอเคท่าน15-20 ถ้าบวกรวมแล้วนั่นแปลว่าเราจะโดนตัว reciprocal tariff เพิ่มอีกแค่ 5-10%เท่านั้น
ใช่ครับเพราะว่าอย่างเวียดนามเขาก็โดน
อืม
ครับ
20ก็คือเราเอาของเวียดนามเนี่ยที่เป็นคู่แข่งในภูมิภาคเราเนี่ยมาเปรียบเทียบ
ครับ
อืม
แต่สิ่งที่เราต้องคำนึงด้วยเนี่ยคือตอนนี้ต้องบอกว่าสหรัฐเนี่ยเขาพยายามบี้ให้ทุกคนไปคุย
อืม
แต่แล้วก็ดูว่าให้ทุกประเทศแข่งกันเอง
ครับ
เพราะว่าคนที่ส่งออกไปสหรัฐเนี่ย จะได้รับผลกระทบค่อนข้างสูง
อืม
คือส่วนต่าง 5% 10% เนี่ยมันทำให้ฐานลูกค้าหายไปได้เหมือนกันนะ
อืม
คือเท่าที่ผมเคยคุยกับบริษัทที่ส่งออกไปสหรัฐเนี่ยถามเขาบอกว่าถ้า
อืม
คิดว่าสักเกรดสักประมาณเท่าไหร่ส่วนต่างของตัวภาษีเนี่ยหรือว่าต้นทุนที่มันต่างกันหรือว่าแกลบราคาที่มันมีผลที่จะทำให้ลูกค้าเปลี่ยนเจ้าเนี่ยเขาก็บอกว่า 10% ถ้าต้นทุนคือราคาขายของเราเนี่ยแตกต่างจากคู่แข่งเนี่ยสัก
อืม อืม
10% นะครับ จากเรื่องของตัวภาษีเนี่ยอันนี้มีโอกาสที่เราจะลูกค้าเนี่ยอาจจะหายไป
อืม
แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเราอยากให้มองให้ อยากมองอีกด้านหนึ่งเหมือนกันนะครับคือด้านของตัว ธุรกิจในประเทศของเรานะครับก็คือตัว
อืม
0% ที่เราจะไม่เก็บจากเขาเนี่ยคือเราคิดว่าดีลที่ยังไม่ดันเนี่ยก็มาจากน่าจะมาจากเรื่องนี้นะครับ
อืม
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 เพราะว่าสินค้าเกษตรของเราเนี่ยก็ถือว่าเป็น หัวใจหลักของธุรกิจเราเหมือนกันกับตัวยานยนต์ ถ้า เราไม่เก็บภาษีกับสหรัฐเลยเนี่ยจากเดิมเนี่ยซึ่งเคยเก็บอยู่ในเรนจ์ที่ค่อนข้าง
อืม
สูงเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็น
ครับ
ตัวข้าวโพดนะครับหรือว่าตัวสินค้าเกษตรอื่นๆนะครับหรือว่าตัวเรื่องของตัว เนื้อหมูนะครับ
อืม
อันนี้มันก็จะทำให้ มันก็มีทั้งแง่ดีแล้วก็แง่ ลบนะครับแง่ดีก็คือคนที่ใช้ต้นทุนการผลิตพวกข้าวโพดอะไรพวกนี้ต้นทุนก็จะลดลงแต่ข้อเสียก็คือเกษตรกรเราเนี่ย
อืม อืม
ก็จะได้รับผลกระทบจากราคาที่มีโอกาสต่ำลง นะครับเพราะว่า คิดดูว่าจาก อาจจะก่อนหน้านี้อาจจะมีกำแพงภาษีสัก 80% ถึง100 กว่าๆเนี่ยตอนนี้ไม่มีเลยเนี่ยราคามันก็จะลดลงไปพอควร
อืม อืมอืมอืม
คนที่นำเข้าก็จะได้ประโยชน์แต่คนที่เป็น ผู้ผลิตของเราเนี่ยที่เป็นเกษตรกรเนี่ย อาจจะได้รับผลกระทบจากราคา
อืม
สินค้าเกษตรเนี่ยที่ลดลงนะครับแล้วก็ในประเด็นเรื่องของตัวอุตสาหกรรมยานยนต์เนี่ย ก็เป็นปัจจัยหลักอันหนึ่งนะครับลูกค้าของเราเนี่ย
อืม
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นญี่ปุ่น
อืม
นะครับโคกับญี่ปุ่นเป็นหลักคราวนี้เนี่ย ถ้า ตัวอุตสาหกรรมยานยนต์ของสหรัฐเนี่ยมาตีตลาดในไทยเนี่ย อันเนี้ย ก่อนหน้านี้เนี่ยเราเคยมีกำแพงภาษีในส่วนของตัวชิ้นส่วนเนี่ยประมาณ 80%
อืม ครับ
ถ้าตัวของสหรัฐเนี่ยสามารถเข้ามาได้เลยเต็มที่โดยไม่เก็บภาษีเนี่ย
อือฮึ
อุตสาหกรรมยานยนต์ของเราเนี่ยซึ่งตอนนี้เนี่ยก็เหมือนกับ จะ catch up ในส่วนของตัว EV เนี่ยไม่ทันอยู่แล้ว
อืม
นะครับก็อาจจะได้รับผลกระทบเนี่ย เพิ่มเติมไปอีกนะครับในส่วนของตัว ตลาดของสหรัฐเนี่ยที่จะมีตีตลาดเราเนี่ยได้ง่ายขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ย ผลกระทบเนี่ยก็ต้องบอกว่า มันมีหลายด้านเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็คิดว่าการเจรจาเนี่ยมันก็ไม่ง่ายเท่าไหร่นะฮะ
อืมครับอืมอืมนะครับนะฮะแล้วก็ถ้าดูจากสถานการณ์ณตอนนี้ฮะในเชิงกลยุทธ์บ้างว่าช่วงนี้หลายคนก็อาจจะจับจ้องเฝ้าดูความชัดเจนแล้วก็ในทางหนึ่งชีวิตมันต้องเดินต่อไปในแง่ของการลงทุนในตลาดหลักทรัพย์ตรงนี้นะฮะดูเนี้ยแหละในเชิงกลยุทธ์วางยังไงดีแล้วก็พอจะมีกลุ่มชุดหุ้นที่อาจจะพอหลบภัยกับเรื่องพวกนี้ได้อย่างไรบ้างไหมครับ
ได้ครับเราก็มีหลุมหลบภัยชุดหุ้นที่เป็นหลุมหลบภัยอยู่นะครับก็คือ ตัวที่น่าจะผันผวนต่ำแล้วก็ผลการดำเนินงานเนี่ยที่ได้รับผลกระทบจากไอ้เรื่องสงครามภาษีเนี่ยน้อยนะครับก็จะเป็นที่เราแนะนำนะครับก็จะมีตัวที่เป็นสามารถจ่ายปันผลได้สม่ำเสมอนะครับตัว ADVANC นะครับซึ่งวันนี้เนี่ยก็ได้ประโยชน์จากเรื่องของตัวกสทช.เนี่ยมีการรับรองผลการประมูลไปนะครับก็ถือว่าจะเป็นปัจจัยบวกนะครับ
อืม อืม
มี DIF นะครับตัว BCH นะครับก็จะเป็น3ตัวที่เป็นตัวที่ผันผวนต่ำแล้วก็ผลกระทบเนี่ยได้รับจำกัดจากในส่วนของตัวปัจจัยภายนอกนะครับ
อืมครับ
ส่วนตัวที่ คิดว่าจะเป็นตัวที่สามารถ เล่นในแง่ของตัว คือมันมีหลายธีมนะครับไม่ว่าจะเป็นธีม earning ไตรมาส 2 ที่ดีนะครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของตัว
อืม
เงินปันผลนะครับเพราะว่า ในส่วนของตัวเงินปันผลเนี่ยเราก็มองว่าก็ใกล้ฤดูกาลจ่ายปันผลระหว่างกาลแล้วนะครับก็จะมีหุ้นชุดปันผลนะครับหุ้นชุดปันผลเนี่ยเราจะเลือก ปันผลระหว่างกาลเนี่ยเราจะเลือกเป็น ADVANC BBL ปตท.นะครับอันนี้ในแง่ของตัวเล่นในแง่ของตัวสร้างกระแสเงินสดให้กับพอร์ตนะครับ
ครับ ครับ
ส่วน ในแง่ของตัว earning นะครับที่กำลังจะออกมาเนี่ย ก็จะมีอยู่ประมาณ5ตัวนะครับที่ เราคิดว่าน่าสนใจในแง่ของ earning เนี่ยที่ยังสามารถเติบโตได้ทั้ง year on year แล้วก็ Q on Q นะครับ
ครับ
เราจะแนะนำเป็นตัว ADVANC BCH CBG CPO แล้วก็ปูนกลางนะครับหุ้น5ตัวนี้จะเป็นตัวที่เราคาดว่างบเนี่ยในไตรมาส ในไตรมาส2เนี่ยที่จะโตได้ทั้ง year on year แล้วก็ Q on Q ในขณะที่ไตรมาส3เนี่ยก็ยังมีโอกาสที่จะโตได้ year on year ต่อครับผม
อืมนะครับเอาละฮะวันนี้ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
คุณพงศ์ภัทรขอบพระคุณครับ
ได้ครับขอบคุณพิธีกรทั้งสองท่านมากครับผมคุณ
ครับ สวัสดีครับ
สุวรรณชัยคุณจุลภานะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณพงศ์ภัทรสิริพิพัฒน์นะครับ นักกลยุทธ์การลงทุนจาก Research Department ของทาง InnovestX ครับ
นะครับก็โดยภาพรวมวันนี้ก็ต้องเฝ้าจับตานะครับในแง่ของการ wait and see นะครับแล้วก็อย่างไรก็ตามนะฮะในแง่ของการลงทุนนะครับ หุ้นที่เป็นชุดที่เป็น 3 หุ้นที่อาจจะ play safe ในสถานการณ์แบบนี้เน้นหลักๆเลยคือตัว ADVANC DIF นะที่เป็นหน่วยลงทุนนะครับแล้วก็มีตัวของ BCH ครับซึ่งก็ 3 หุ้นเนี่ยเป็นตัวเด่นที่ดูแล้วสถานการณ์แบบนี้ก็ไม่มีผลกระทบอะไรนะครับขณะเดียวกันนะฮะก็มีอีกทีมหนึ่งก็คือเรื่องของปันผลนะครับก็ ADVANC BBL แล้วก็ปตทนะฮะปันผลระหว่างกาลนะครับแล้วก็ ธีมของ Earning นะฮะในช่วงของกำไรไตรมาส2ครับมี ADVANC BCH CBG CPO และก็ปูนกลางนั่นเองนะครับ
แล้วก็โดยสรุปในแง่ของการประเมินสถานการณ์นะฮะความน่าจะเป็นหรือว่า
ครับ
probability สูงที่สุดที่ทาง InnovestX มอง
อืม
ว่าจะเกิดขึ้นกรณีของ reciprocal tariff เนี่ย
ครับ
ก็จะอยู่ที่กรณีปานกลางนะ หรือว่า base case ไม่ใช่
อ่า
best case นะ base case
ครับ
scenario
อืม
ก็ว่าการเจรจานั้นจะได้ผลบางส่วนนะครับ แล้วก็ไทยเนี่ยจะต้องเผชิญกับภาษีส่งออก 15-20%ซึ่งกรณีนี้
อือฮึ
คาดว่า GDP จะเติบโตนะฮะในกรอบ 1.1 ถึง 1.4% ในขณะที่ดัชนีหุ้นไทยก็จะยังคงประคองตัวนะครับเหนือระดับ
ครับ
1,000 จุดได้
อืม
อันนี้ 60% probability
อืม อ่า
นะที่ InnovestX เขาประเมินเอาไว้